สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า มาจ้ะวันนี้ก็เป็นวันหยุดเหมือนเดิมนะจ๊ะหลังจากที่ว่าเมื่อคืนนี้พี่โยไปช่วยเพื่อนๆจัด ดอกไม้ก็จึง กลับมาค่ำหน่อยนะจ๊ะไม่ค่ำหรอกดึกเลยแหละจ้ะประมาณถึงนี่ประมาณ5 ทุ่มนะจ๊ะ มาถึงบ้าน เพราะว่ามันก็อยู่คนละอำเภอไกลกันอยู่นะจ๊ะ อันนี้พี่โยก็ตื่นเช้ามาอาบน้ำเสร็จสับเรียบร้อยก็เตรียมมาทำกับข้าวกินตอนเช้านะจ๊ะก็ไม่มีอะไรมากเลยจ้ะวันนี้พี่โยก็ มาทอดปลาจ้ะนี่กำลังนั่งทอดนั่งอะไรอยู่แล้วก็จะมากินข้าวแล้วก็ มี ผักกุมดองแล้วก็ผักเสียนดองของแมรี่นะจ๊ะไปกินกับน้ำพริกปลาป่นแล้วก็ปลาทอดนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่โยจะให้ดูว่าพี่โยกำลังทอดปลาน่าจะเป็นปลานิลน้อยนั่นแหละจ้ะที่ว่า เคย ซื้อเอาไว้แล้วก็ทำเกล็ดทำอะไรเอาไว้นะจ๊ะก็เลย ใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็จะเอามาทอดจ้ะเดี๋ยวพี่โยให้ดูด้วยจ้านี่ นี่จ้ะปลานี่พี่โยเตรียมทอดเตรียมอะไร นั่นจะกำลังนั่งเฝ้าอยู่ แล้วก็จะมีผักเสียนดองแล้วก็กุมดองของเมรีดา เดี๋ยวนี้ทอดปลาก่อนสักครู่นะจ๊ะเดี๋ยวก็จะได้ไปกินข้าวด้วยกันนะจ้า อันนี้พี่โยก็ละลายน้ำพริกปลาป่นไว้เลยด้วยจ้ะนี่ น้ำพริกปลาผงนะจ๊ะนี่ กินกับผักกุมดองกับผักเสียนดองเสียบๆปลาทอดได้จ้ะ เดี๋ยวเรามากินข้าวกับพี่โยนะจ๊ะนี่ มาจ้านี่ก็พี่โยทำกับคงกับข้าวเสร็จแล้วนะจ๊ะจะได้เวลากินแหละ เมนูก็ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นข้าวหนึ่งชามใหญ่ๆเลยจ้ะนี่ อันนี้ก็เป็นผักเสียนดองกับผักกุมดองนะจ๊ะอันนี้ผักกุมดองนี่มีดอกมีอะไรได้นี่เป็นผักเสียนนะจ๊ะนี่ นี่ก็เป็นปลาทอด จะไม่สวยหน่อยจะไม่สวยด้วยจ้ะเพราะว่าเหมือนเอาใส่ช่องฟิตไว้แล้วที่นี่พอเอาออกมาเรา เนื้อปลามันนั่นก็เลยติดกระทะนะจ๊ะนี่ อันนี้ก็เป็นน้ำพริกปลาป่นเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะ อันนี้พี่โยขออนุญาตกินกับมือด้วยจ้ะนี่ อาจจะข้าวเช้าด้วยจ้ะนี่ ข้าวเช้าแต่ว่าคนจ้ะ3 โมง 4 โมงนะจ๊ะนี่ ขยำขยำนี่เลยนี่ อันนี้ก็เป็น ผักกุมนะจ๊ะนี่ จ้า แซ่บๆผักกุมดอง โยต่อยเลยด้วยจ้ะนี่ ต่อยก็ถ้วยอย่างนี้เลย แซ่บจ้ะ อันนี้ผักเสียนจ้ะนี่ ทำแล้วก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้นะจ๊ะจะอยู่ได้นาน มาดูจ้ะ อันจริงถ้านั้นก็ซาวว่าเขาเลยก็ได้จ้ะน้ำพริกแต่ว่าพี่ว่าโยว่าจิ้มมันจะอร่อยกว่า เดี๋ยวชิมปลาทอด ใครยังไม่กินข้าวเช้าก็มากินกับพี่โยด้วยจ้ะนี่ ข้าวเต็มชามเลย ปลาทอดก็แซ่บๆนะจ๊ะ เนื้อปลามันเชิงจะนั่นนะจ๊ะ เพราะว่าใส่ช่องฟรีซไว้นานแล้วเอามาทอดเลย เหมือนมันติดกระทะนะจ๊ะเนื้อ ผักเสี้ยนดองก็แซ่บ ผักกุ่มดองก็แซ่บจ้ะ อร่อย
เออ แดงก็ได้ เจอพี่ปั่นสมองอะ เวลามันจะมาถามพี่ พี่ก็ปั่นเลย เอ้า ไปพูดอะไรแล้ว น้องเขาเครียดแล้วว่าไม่ได้สนิทน้องขนาดนั้นว่ะ เป็นเอ็ง เอ็งก็เครียดคือกันแล้วว่ะ เอ็งก็ปั่นสมองมันเลย
วันนี้พี่โยก็ถือโอกาสมานั่งกินหน้าบ้านเลยนะจ๊ะ เอาบรรยากาศ ช่วงที่ว่าเงาบ้านยังบังแดดอยู่นะจ๊ะ มันไม่ร้อนด้วย ถ้าพี่โยกินคนเดียวก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ ใช้มือใช้อะไรกินเลย มันอร่อยดีจ้ะ ถ้ากินน้ำพริกกับผัก ใช้มือกินนี่ ถ้าใครที่อยู่โคราชอยู่อะไรจะกินเป็นนะจ๊ะ กินข้าวกับมือ แต่ก็อาจไม่ทุกคนนะจ๊ะ น่าจะเป็นรุ่นพี่โยขึ้นไปนู่นนะจ๊ะ รุ่นหลังๆมาก็อาจจะกินไม่เป็นนะจ๊ะ กินข้าวกับมือนี่ ผักกุมนี่ก็ ยอดอ่อนๆดอกอ่อนๆเลยจ้ะนี่ ทำม้วนใหญ่ๆแล้วก็จิ้มเลย อาจจะใครยังไม่กินข้าวเช้ามากินกับพี่โยด้วยจ้ะนี่ พี่โยคิดว่า <coughs> กินข้าวกับผักดองกับน้ำพริกนี่ต้อง เพิ่มข้าวอีกก็เลยตักข้าวมาชามหนึ่งเลยจ้ะจะได้ไม่ต้องลุกเดินบ่อยเนาะ <laughs> ยังไงก็ต้องเพิ่มแน่นอนจ้ะ ผักเสี้ยนดองนี่กำลังรสชาติพอดีเลยจ้ะ ไม่เปรี้ยวไม่เค็มนะจ๊ะนี่ กินแล้วมันตุ้ยเลยจ้ะ กลุ่มนี่ก็เป็นดอกดีจ้ะนี่มีแต่ดอก ไปเก็บช่วงเป็นดอกอ่อนพอดีนะจ๊ะนี่ ตุยกับน้ำพริก อร่อยจริง แต่ว่าวันนี้พี่โยก็ต้อง มีภารกิจไปช่วยจัดดอกไม้เหมือนเดิมนะจ๊ะเพราะว่า งานพระราชทานเขาจะมีพรุ่งนี้นะจ๊ะ ก็เลยค่ำเนี่ยต้องเอาให้เสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างเลย
มันเห็นมันไม่มี แล้วหนังใส่
คือต้องทำให้เสร็จหมดทุกอย่างเลยจ้ะเพราะว่า เดี๋ยวจะไม่ทันเขาแต่ว่าที่ดอกไม้คือจะไว้เสียบกลางคืนนะจ๊ะเพราะว่า เดี๋ยวโดนแดดโดนอะไรวันนี้มันจะโสนก็เลยต้องไว้เสียบคืนนี้จ้ะ
ด้านหลังหน่อย
คืนนี้พี่โยก็จะได้กลับบ้านดึกอีกเลยจ้ะ ผักกุมดอง ตุ๋ยกับน้ำพริกนี่ <coughs> น้ำพริกเป็นตอนๆจะไม่ได้ทำเป็นน้ำนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าใส่น้ำปลาเยอะไปก็จะเค็มนะจ๊ะก็เลยทำให้แบบเป็นข้นๆไปเลยจ้ะ นี่พี่โยกินข้าวเสร็จนี่ก็เดี๋ยวก็ สายๆก็ เตรียมตัวออกเดินทางอีกจ้ะ จะเผื่อจะไปจัดดอกไม้นั่นจ้ะ วันหยุดพี่โยก็ประมาณนี้แหละจ้ะ เวลาทำกับคงกับข้าวกินก็ เอาทำกินง่ายๆไม่ต้องยุ่งยากนะจ๊ะหากินง่ายๆเลย ผักกุ่มดองผักเสี้ยนดองก็มีอยู่ในตู้เย็นจ้ะ นึกหิวก็เอามากินกับข้าวเนี่ยน้ำพริกปลาป่นนี่อร่อยอร่อยอ่ะ นี่ลอยเป็นยอดหัวเลยจ้ะนี่ผักกุ่มนี่ ขูดเข่าจนหมดชาม เนียนคลิกเลยจ้ะ แต่ผักเสี้ยนดองก็ยังเหลือหลาย นี่ขนาดพี่โยเอามาแค่ชามเดียวใหญ่ๆนี่ได้จ้ะนี่ชามใหญ่ได้จ้ะนี่ไม่ใช่ลูกเล็กๆนะจ๊ะนี่ เต็มชามยังหมด ความอร่อย แต่แค่นี้ก็พอก่อนนะจ๊ะเพราะว่ามันก็หิวมันก็ติดใจอีกเลยจ้ะแต่ว่า เกรงใจนะจ๊ะนี่ไม่ใช่เกรงใจแล้วเกรงใจตัวเองว่ากินเยอะเราเดี๋ยวมันจะแบบอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ผักเสี้ยนดองนี่รสชาติพอดีนะ โยกินเล่นได้เลยจ้ะ ปลาทอดก็แซ่บ แต่ว่าเสียดายเนื้อติดกระทะ หลุดออกไปหลายอยู่จ้ะ แซ่บ หมดครึ่งถ้วยเลยจ้ะน้ำพริก ผักกุ่มก็เหลือยอดเดียวจ้ะนี่ ผักเสี้ยนนะจ๊ะ แต่ก็รสชาติแซ่บอยู่ เอาละจ้ะ คลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้จ้ะ พี่โยก็พามานั่งกินข้าวเช้านะจ๊ะนี่ กินกับพวกผักพื้นบ้านของพี่โยเองจ้ะ ผักกุ่มกับผักเสี้ยนนะจ๊ะ แล้วก็ปลาทอด พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ้า ที่ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้า พี่โยรัก FC ทุกคนนะจ้า สวัสดีจ้า